สวัสดีครับรังบอนคอนหวันนะครับ จำต้นนี้กันได้ไหมครับ ที่ผมลงไว้ว่า บอนสีสามารถปลูกวิธีนี้ได้ด้วยหรือ นะครับ ก็คือเป็น บอนต้นที่ผม ผ่าแบบไม่ล้มจอมนะครับยังมีจอมไว้ ผ่าแบบไม่ล้มต้นนะครับ แล้วก็เอามาชำในน้ำตอนแรกเขามีก้าน เหลืออยู่สามก้าน นะครับ ผมผ่า โดยที่ มีชิ้นหัวติดอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้นำรากออก ผมก็เลยนำมาแช่ไว้ ในคลิป ลองย้อนดูนะครับสำหรับ ท่านที่เพิ่งมาชมใหม่ แล้วผมก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ ใบ ที่เขา เดิมนะครับ มันเหี่ยวหมดเลยผมก็เลยตัดออกหมดแล้วเขาออกหลอดใหม่มา ตอนนี้หลอดใหม่นะครับ คือ ต้นนี้ครับ หลอดใหม่เขาก็ กลางใบนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ผมเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็แช่ไว้อย่างนี้ต่อ ผมคิดว่าผมจะเลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเอาให้สุดเลยนะครับว่า เขาจะได้ถึงไหน จะเติบโตหรือจะโทรมลง หรือจะรากเน่า หรือจะเกิดอะไรขึ้นตามที่เราจะคาดคะเนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าผมคิดว่าผมจะต้อง ใส่อะไรบางอย่างไปในนี้นะครับ เพื่อเพิ่มสารอาหารที่เขาจะไปบำรุงหัวแล้วก็สร้างใบ เราคงต้องเพิ่มสารอาหารให้กับเขานะครับ เพื่อ เอ่อ ทดแทน ธรรมชาติเขาที่เขาอยู่ในดิน เดี๋ยวผมขอ ทดลองก่อนนะครับแล้วได้ผลเป็นอย่างไรจะเอามา บอกให้ ทุกๆท่านนะครับแฟนรังบอนคอนหวันได้ชมกันนะครับ โดยที่ผมจะปลูกแบบนี้แหละครับ แบบน้ำนี่แหละครับแต่ผมได้เปลี่ยนน้ำไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ ทดลองดูก่อนนะครับว่า จะเติมสารอาหารให้กับเขายังไงนะครับ ต้นนี้ รอดูว่า จะสามารถแตกหลอดใหม่เพิ่มมาได้หรือไม่ จากที่เห็นนะครับ เขาก็มีเขี้ยวนะครับเขี้ยวเขาก็ทำท่าเหมือนจะงอกขึ้นมาดีอยู่นะครับ เดี๋ยวอันอันที่ตรง สีน้ำตาล รากที่ตรงเสียๆนะครับผมจะตัดออกนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ จะมีเรื่องราว การเลี้ยงบอนสี แล้วก็ฝากติดตาม เพจ Facebook รังบอนคอนหวันครับ จะมีบอนสีลงจำหน่ายที่หน้าเพจนะครับ แล้วเรามาคอยตามดูต้นนี้กันใหม่นะครับสวัสดีครับ